สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพบกับช่อง HILI TV Family Channel นะคะ วันนี้นะ เราก็จะมาเล่น Minecraft กันเลย ไม่รู้เราจะเล่นโหมดไหนดี เราไปเลือกโหมดเล่นๆกันเลย อันนี้สร้างเป็นบ้านเลยดีกว่าเนาะ ไป อุ้ยเดี๋ยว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  นี่คืออะไร อยากลองโหมดนี้อ่ะ โหมดอะไรก็ไม่รู้ ชิป แกะ แกะที่เราต้องฆ่าปะ คอมเมนต์ in miss ball อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกอ่ะไม่ต้องอ่านหรอกนะทุกคนเนาะ แต่ภารกิจวันนี้ของเราก็คือ ถ้าเกิดเราเจอ skeleton เราจะแพ้ทันที คือเราจะต้องจบเกม ต้องห้ามเจอ skeleton เด็ดขาด ถ้าเจอ skeleton ปุ๊บ เราคือ แบบเกมมันคือเราแบบจบเลย ไปไปไป มาเร็ว มาเร็วเร็วสิ รออยู่นะ มาเร็ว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 ช้าจริงๆเลย B 9 2 อะไรก็ไม่รู้ไม่ต้องอ่านหรอกมั้ง เราพยายามจะไม่ให้เราเห็นให้ได้ หุยหมาป่า น่ากลัวมาก จึ๊บอ่ะ ไป มันดูเหมือนมืดนะ แต่มันไม่มืดอ่ะ อยากเล่นแบบนี้มั่งจัง จุ๊บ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 ถ้าเกิดใครอยากดูก็ไปดูที่ HILI TV Family Channel เลยเนาะ ฮะมาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆเดี๋ยวจะสร้างบ้านไม่ทัน เร็วๆเร็วๆอุ้ยเราได้ไหมเนี่ยช้าจังเลย เอาเข้าไป อันนี้เดี๋ยวขอขยับก่อนนะ นี่คือสายทำของเรา ตัวเอกเลย เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน น่าเบื่อ ขอโทษด้วยนะคะเพราะผมถ่ายนี่ไม่หน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งมาเลย โอ้โหหมาป่าอีกแล้ว ไม่อยากเจอเลย โอ๊ย อะไรหล่นนะ ตัดต้นไม้ทำลายป่าโอ้โหแต่มันก็ถือว่าสร้างบ้านได้นะ ต้องตัดไม้ประมาณ50ไม้อะพอจะวันนี้เราทำบ้านหลังใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็ไม่รู้แล้วแต่ไอเดียเรา ไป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 อึ๊บโอ้โห ไปหาไม้ต่อวิลาใครเนี่ยลาใครมาอยู่ตรงนี้จ้ะ ตุ่นน้อยหรือเปล่า เฮ้ย อะไรนี่ โอ้โห ชอบเข้ามาใกล้เวลาทำงาน โอ้ อะไรเนี่ย อะไรของเธอ ฉันกำลังจะทำงานอยู่นะ ถอยไป จึ๊บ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 มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆจึ๊บ ช้าซะเหลือเกิน จึ๊บ18เอง หายครบ50ให้ได้ นะ หาแกะกันก่อนดีกว่าไหมอะ มีตั้ง18แอปเปิ้ลได้แอปเปิ้ลมาหนึ่งอันแล้ว กินได้เลยปะเนี่ย ยังไม่กินหรอก เอาไปกินตอนหิวแล้วกันเนาะ ไปหาแกะปุ๊บแล้วก็ไปหาสถานที่สร้างกันเลย มันอยู่ไหน แกะน้อยมาหาหน่อย แกะน้อย ชาตินี้ยังไม่ได้เจอแกะเลย มันอยู่ไหน โอ้โห เจอแกะเทาเราจะไม่เอาแกะเทาเราจะเอาแกะขาว เพราะแกะเทามันหายากมาก แกะ แกะ อยู่ไหนเอามาให้ดูหน่อย มันต้องอยู่แถวนี้สิ โอ้เดี๋ยวนะ ตัวอะไรนี่ โอ้โห ไก่ มันไม่มีตัวอะไรเลยเหรอ แกะสองตัว โอ้สามตัว เราโชคดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แล้วเราก็จะมีเวลาไปสร้างบ้านแล้วใช่ไหม วันนี้เราจะไม่ติดกระจกแผ่นใส เพราะไม่งั้นเราจะเห็นสเกเลตันทันที จุ๊บ เราจะทำเป็น trapdoor แค่นั้นเอง มา มา หาหน่อย จึ๊บ โอ้โห ฉันวนเวียนกับแกมาก ขอบคุณ มามามาอุ้ย อยู่ไหนอะแกะ โอ้โห อยู่สักไกลเชียวนะ แกะดักโอ้จะหนีทำไม จะหนีทำไม จะหนีทำไมเออ วิ่งไวเนาะ วิ่งไวเกิน วิ่งเกิน มันเกิน โอ้ อย่าเสียเวลากับแกะอย่างน้อยๆอย่างนี้เลย ไปเก็บ อุปกรณ์ต่อดีกว่า ขี้เกียจเสียเวลากับแกะตัวเล็กๆ มาโอ้โห ต้นยังใหญ่เลยเอาอันนี้แหละ อือหือ นี่ อยู่ไหน มันจะดีเหรอ เก็บถ่านหินกันก่อน ดีไหมอะ เก็บมาแค่หนึ่ง ดีปะ หนึ่งอัน ไม่ดีหรอก เอาสองอันพอ เฮ้ย มาดิ เสียงมันอาจจะเข้ากล้องดังไปหน่อยนะทุกคน กลัวเจอสเกเลตันจังเลยอะ รีบไปสร้างบ้านก่อนดีกว่า ลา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  หนึ่ง สอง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  สอง ไม่ใช่ เสียเวลาเข้าไปใหญ่ สอง สอง ไม่ได้ นี้เราจะเอาบ้านแบบ perfect perfect อะ เราจะไม่เอาบ้านทรงขี้เหร่ ต้องทำแนวสูงหน่อย อุ๊ย สรุปคือแบบนั้นถูกแล้ว <laughs> เราแค่คิดว่ามันผิดเอง มีแกะขาวตั้งเยอะตั้งแยะ เครื่องมันชอบเด้งอะเป็นไรของมัน โอ้ ผมจะคุยเงียบๆหน่อยนะ แต่ที่โรงเรียนเนี่ยผมพูดเสียงแบบ โอ้ my god หนึ่ง ห้ามให้เจอ skeleton เด็ดขาดเลยนะเราเนี่ย เจอคือภารกิจจบเลยนะ การ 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 พี่ชื่อการนะ โอ้โห มันยากซะเหลือเกิน ปุ๊บ อึ๊บ โอ้โห สำหรับเรานี่มันดูยากจริงๆ คนที่เขาเล่นกันนี่แบบ เล่นกันจริงจังมากอะ อุ้ย เร็วเร็วเร็ว นี่สร้างไว้แบบนี้ก่อนละกัน กลัวจะไม่เป็นจริงอะ ความฝันเราจะเป็นจริงไหม เราไปดูคลิปหน้านะทุกคน ตอนนี้เราต้องเข้านอนก่อน จึ๊บ เอา ไม้หมด จึ๊บ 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 แล้วก็ไปหาไม้ใหม่ได้ ห้ามเจอ skeleton นอนไว้แบบนี้แหละ ไม่ ไม้หมด ครับ จบไหมเนี่ย ฮะ อย่าเล็งมาที่ฉัน creeper เอา สเกเลตันจบเลยนะทุกคน จบแล้ว จบแล้วนะทุกคน เราจบแล้ว ขออนุญาตลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขออนุญาตปิดด้วยนะคะ